อ่ะ อ่ะกวนเหรอ สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องน้องโอปอแฟมิลี่นะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับน้องโอปอนะคะ น้องโอปอ ไม่เห็นพี่ซันมา2 วันนี้คิดถึงพี่ซันเลย โอ้โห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  โอ้โหโอ้โห กวนพ่อควานโอ้ย ซันคิดถึงน้องโอปอไหม ไหนนะมายืนให้แม่สัมภาษณ์หน่อย คิดถึงน้องโอปอไหมลูก เอาดีๆดีๆคิดถึงไหมลูก โอ้คิดถึง น้องไข่มุกนะคะ น้องไข่มุกอยากมีเพื่อนเล่นซันเอ้ยนุ่น ไข่มุกอยากเล่นด้วยซัน ซันเอ้ย ไข่มุกอยากเล่นด้วยนะ มองหาตาแป้วเลย ปีนมาแล้วซันนะ น่าอยากเล่นกับหนูอะซัน โอ้ยไข่มุกอยากเล่นด้วยพี่ซัน พี่ซันหนูอยากเล่นด้วยไป มาหาน้องไข่มุกหน่อย <laughs> น้องไข่มุก เข้าไปจับเลยลูกไข่มุกไม่เป็นไรไข่มุกน่ารัก หนูน่ารักหนูอยากเล่นด้วย ไข่มุกไม่ออกมาหรอก ไข่มุกอยากมีเพื่อน ใช่ไหมลูก อ่ะหนูเล่นด้วยหนูอยากเล่นกับพี่ซันโอ้โอ้เล่นแรงนะเนี่ยไข่มุก อยู่กับลินเลี้ยงดีนะโอ้โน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  โอ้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 ปีนแล้วค่ะปีนแล้วปีนแล้วปีนแล้วปีนกวนพ่อแล้วโอ้ น้องโอปอนะคะ กวนพ่อควานแล้วโอ้ไข่มุกต่อน้องไข่มุกอยากเล่นกับพี่ซันละ <laughs> ไข่มุกไข่มุกหนูอยากออกมาเล่นกับพี่ซันเหรอลูก อุ้ยน่ารักอ่ะดูสิดูสิเล่นด้วยหนูเล่นด้วย น้องอยากมีเพื่อนเล่นนะคะ นี่เดินมาตรงนี้สิลูก กลัวน้องไข่มุกเหรอ โอ้ยแม่ไม่เป็นไรแม่มรกตใจดีลูก แม่มรกตใจดีเห็นไหมนิ่งเลยไม่เหมือนแม่ไพลินนะห่วงลูก เห็นไหมเห็นไหมไข่มุกอยากมีเพื่อน <laughs> ดีใจใหญ่เลย ไข่มุกดีใจใหญ่เลย <laughs> เดี๋ยวดิ <laughs> เพื่อนรักต่างวัยนะคะเพื่อนรักต่างเขาเรียกอะไรนะต่างสายพันธุ์ น้องช้างกับน้องซันนะคะอ๋อนั่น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  เออ โอ้ยดูเสียงน่ารักอ่ะ ฮะ ดูทำดูทำดูทำ ดูทำ เออไข่มุกมีเสียงน่ารักด้วย
ตั้งหูใส่แล้ว
ฮะ อูกลางหูใส่แล้ว ไข่มุกกลางหูใส่ทำไมล่ะลูก
เฮ้ย
หนูอยากเล่นกับพี่ซันเนาะ อยากเล่นกับพี่ซัน พี่ซันเล่นกับหนูหน่อย อ่ะลูบหัวน้องสิลูบหัวน้อง ลูบหัวน้องเบาๆ <laughs> เอาเอา เอาโอ้โอปอเล่นกับพ่อแล้วมัน แน่นาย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  ดูปีนออกมาแล้ว ไข่มุกอยากเล่นด้วยซัน ไข่มุกเอ้ย อยู่กับควานลินควานลินเลี้ยงดีนะคะ ควานลินเลี้ยงดีเลยหนูโตขึ้นเยอะเลย อู้ไปดูฝั่งนู้นสิเล่นกับพ่อใหญ่เลยโอปอ โอปอเล่นกับพ่อใหญ่เลย จะอ้วน อ้วนโอปอ ได้ถ่ายแต่ในคอก ได้แต่ขายข้างในคอกนั่นนะ เล่นไปหาพ่อควานแล้วนะ <laughs> ยายย่นเท้าไฟ <laughs> อยากมีกล้องสักสอง ดูดิดูดิ จนไข่มุกก็เล่นพี่ซันนะคะน้องโอปอก็เล่นกับพ่อควานเอ้า เอ้าเอ้า <laughs> ซันไข่มุกดูไข่มุกอยากมาเล่นกับอนายนะลูก โดนลม โดนลมห่าว ห่าวดองดองเลย นะนะนะ นั่นจะออกมาแล้ว
เย็นตามมัน
ไข่มุกดูพี่ซันดิ พี่ซันผลักแม่มาเล่นด้วยนี่ ไงลูก ฮะ หนูเล่นแรงเหรอ หนูเล่นแรงเหรอลูก หนูเล่นแรงเหรอ นี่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  ฮะ
เกียด จบที่
ฮะ ไม่รู้เหมือนกัน
กลับเอา กินแค่นี้ไปด้วยนะเอายาเลย
นี่เสียง
มีเสียงด้วย
น้องก็ยังแน่น
<laughs> ระวังนะจับรองเท้าเข้าไปข้างในเอามาไม่ได้นะ กล้าเข้าไปเอาไหมล่ะ เออ <laughs> ไม่เล่นแล้ว
ไม่เล่นแล้ว ตัว นี่คุณย้อนไปอ่ะ
ดูทำท่าอะไรอย่างนั้น ทำท่าอะไรอย่างนั้นไข่มุก ไข่มุกทำท่าอะไรอย่างนั้น มีท่าแปลกๆเนาะ
นี่ไผ่เบิร์ด
โอ้ไพเบิร์ดใช่ไพเบิร์ด ไข่มุกทำท่าแปลกๆเนาะไข่มุกเนาะ
ทำไม
หนูทำท่าแปลกๆเนาะ
ว่าไข่มุกจบขี้เด้อ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไข่มุกอยากเล่นกับพี่ซัน น้องไข่มุกอยากเล่นกับพี่ซันนะคะ ฮะ งัดทางงัดทางงัดทาง ดูทำท่าอะไรงั้น เอาล้วงดากเอา ไข่มุกงงเลย พี่ซันทำท่าอะไรน่ะเอางงเลยซัน ไข่มุกงงเอาทำ <laughs> ไมเห็นแต่ตูดพี่ซันไปแล้วซันไปแล้ว อ่ะโกงดากไปอีกเอา งงเลยโกงดากเอา <laughs> ไข่มุกงงเลยอะไรเนี่ยท่าอะไรของพี่ซันเนี่ย <laughs> น้องไข่มุกนะคะลูกของแม่มรกตนะคะ อ้ายเปื้อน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  ล้มเลยล้มเลย อ้าวโกงดากอีกแล้วเอ้าโกงดากอีกแล้ว พี่ซันทำอะไรน่ะพี่ซันทำอะไรน่ะงงเลย <laughs> ดูท่าเล่นของน้องซันนะคะกับน้องช้างอุ้ยนะอุ้ยนะ ทำเอาไข่มุกงงเลยพี่ซันเล่นท่ายาก แม่ไม่เป็นไรแม่มรกตใจดีลูก ไม่เป็นไรแม่มรกตใจดี อ่ะ เออ ซันมาทางนี้
หรือจะต้องนั่ง ไม่เอา ไม่
โอ้โดนดึง โดนดึงโดนดึง <laughs> โอ้ดึงโดนดึงแขน โดนไข่มุกดึงแขนใช่ไหม
เกือบไปท่อ มันลากอะไรไป
โหลลากไปเลยเหรอ ดูไข่มุกทำท่าอะไรน่ะ เอ้า เอ้ากำลังช้างเอ้า อ่ะซันดูอ่ะซันถ่ายแม่สิซันถ่ายแม่นะอ่ะแม่จะดึงแขนแม่จะดึง อ่ะ กำลังใครจะเยอะกว่ากันนะ เบี่ยงสุดๆอ่ะ
อืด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 
สู้กำลังไข่มุกไม่ได้สู้แรงไม่ได้ สู้แรงไข่มุกไม่ได้มุกไข่มุกแรงเยอะ
ถ้ามัน
แม่ควานขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ
คลิปแล้วเหรอ
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
กลับบ้าน แม่บอกว่าจะเสร็จ